เรียกองหมด อืมเต็มจอกอยู่ทุกคน ไม่เต็มเปลือ น้ำก้น บีบ ยอกอีเซ็ตเป็นก้นนี้ คนกรีดยางนะครับ สำคัญนะครับ สภาพอากาศเป็น เป็นปัจจัยหลัก ในการกรีด ฝนตกกรีดไม่ได้นะครับ น้ำยางใบอื่นหมด ลงดินหมด เราก็ควรเลยไม่เดียว แต่ว่าก็ ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ความรู้สึก ว่ายางออกนะครับ แต่อันนี้ น้ำฝนลงได้เลย เพราะว่ามันจะเป็น ขี้ในในถ้วยนะครับ อันแสดงว่าน้ำลงนะครับ เอาไหมครับคืนนี้แก้มือไหม อย่าไปโยมไปเองดิ นี่แหละครับทุกคน ถ้าฝนตกเห็นไหมครับ นี่ตั้งน้ำยางผมทำตั้งไว้ ผีหลวงแกเลี้ยวลงไปทางนี้เสีย โตอยู่นี่นี่ บีบ วอมเลยครับเดี๋ยวไม่ต้องสู้นะครับ หดเลี้ยวเลย สู้น้ำมันจะสู้ พอฝนตกนะครับ พอฝนมาโดนหน้ายางนะครับ ทำให้หน้ายางมัน แห้ง คือแห้งคือ ฝนไปตี ท่อน้ำยางนะครับทำไม ให้น้ำยางออกมาถึงพอตกน้ำฝนปุ๊บ จะเกิดปฏิกิริยานะครับ ทำไมเป็นขี้นะครับถึง ขี้นั้นเลยครับ มันจะไป ปิดท่อน้ำยางที่เรากรีด เนื่องจากน้ำฝน มีกรดนะครับ ยางอ่อนยางเบิกๆนะครับ ดูฝนแบบนี้นี่ก็น่าถูกไหมนะครับ ยางที่เบิกๆนะครับ นี่คือ ถ้าตัดหมากไปแต่นี้ก็ โอกาส พ้นจากครับหมากวันนี้เลย เจ็บมันครับมันตกกลางดึกครับน้องนี่ เมื่อก่อนมันตกตอนเย็น ถึงวิวัฒนาการตอนเย็นไม่ตกแล้วไง เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนมาตกกลางดึก คุณตัดเลยคุณลงตัดยางกันเลย ถึงมาตกที่นี่ บีบนะ น้ำลงกันแล้ว